ก็กราบสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง 365 Channel วันนี้เราก็มาเล่นเกมพี่วัวนะ แห่งโชคลาภ เราเอาเงินเข้ามาที่ 20,000 บาทเนาะ เริ่มที่เบ็ด100เลยแล้วกัน ไป30หมุนเลยค่ะ อ้าวพี่วัวโดดเหรอเอ้ย นึกว่าจะโดดให้แล้ว เอาดีๆนะพี่บัวนะ โดดสิ โดด พี่บัวก็โดดให้ผมดูหน่อย พี่บัวโดดแล้วแน่นอนแน่นอนดอกนี้ยัง มาคูณ10ขออ่างเปา อะไรก็ไม่ได้ เอาอ่างเปาเท่านั้น มาเหอะนี่แหละอ่างเปาเลย เอาเลย เอา เรียบร้อย เอาสิ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะได้ชมคลิปต่อๆไปกันเนาะ มา ได้กำไรแล้วนี่ พอก่อนดีกว่า ได้มาเท่าไหร่นี่ ได้ 7,000 เองอ่ะเอาก่อนเอาก่อน อีกสักโดดหนึ่งเนาะ เอา200แล้วกัน30บุญไปเลย พี่บัวเขามาว่ะวันนี้ ขออีกสักหน่อย โดดอีก เอาอีกพี่บัว ยังไงอ่ะ ตำลึงก็เอา ไม่คูณ10ก็เอา มาดิ มาดิ 3แถวก็เอา อย่างนั้นเลย เรียบร้อยไปดิ เอาดิ กว่าจะโดด เอ้ยไป 18,000พอก่อนเลยพอก่อนเลย เข้ามาที่ 20,000นะเมื่อกี้น่ะได้กำไรมา 22,000นะทุกคน งั้นคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะบ๊ายบาย